หยอกกัน สู้กัน สู้กันเนาะ เซ็กซี่เหรอ เซ็กซี่กับ ชื่ออะไรตัวหนึ่ง
สุดหล่อ
สุดหล่อ ไหนเซ็กซี่ เซ็กซี่ตัวแดงใช่ไหม
ตัวแดง
เอา จะแย่งกันทำไมล่ะลูก
อิจฉาเนี่ย
อิจฉากันซิว่าเขารักคนอื่นเยอะกว่า นี่เนี่ย นี่เนี่ย กัดกัน อย่ากัดกัน เอาเชียร์ เชียร์
เข้ากรง
ไม่กัดกันลูก อยู่ด้วยกัน กัดกันเหมือนหมาเลย <laughs> อิจฉากัน กลัวเขารักเยอะกว่ากัน ตัวไหนมันดุเนี่ย เซ็กซี่เหรอ
เซ็กซี่ เข้ากรง เข้ากรง
พอแล้วลูก พอแล้ว
ปล่อยหมดแล้ว แซม
จะตามถ่ายมัน <laughs> ชงไปแล้ว ไปแล้ว ไม่มีใครแพ้ใคร แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ